สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งที่มีเพื่อนฝูงแล้วก็มีเพื่อนของเพื่อนแล้วก็คนรู้จักเนี่ยได้มาช่วยเหลือ มีเจตนารมณ์ที่ดีที่จะมาช่วย บริจาคเลือดให้กับคุณพ่อจริงๆแล้วอยากจะบอกว่า อยากจะรณรงค์ว่าการบริจาคเลือดก็เป็นการสร้างบุญที่ดีอย่างหนึ่งในส่วนตัวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเนี่ย คุณพ่อเนี่ยก็ต้องใช้เกล็ดเลือดแล้วก็ใช้เลือดในบางส่วนเพราะตอนนี้เลือดไม่แข็งตัวเกล็ดเลือดก็จะช่วยทำให้เกิดการแข็งตัวส่วนเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดตรงนี้ก็คือว่า เดิมก็คือคุณพ่อเป็นโรคหัวใจ ก็การออกกำลังกายที่มากเกินไปก็ทำให้ หัวใจเนี่ย เหมือนกับหยุดชะงักไปชั่วคราวแล้วพอดีเหตุที่เกิดเนี่ยก็อยู่ตรงสระว่ายน้ำด้วยมันก็เลยค่อนข้างซีเรียสเพราะว่า ก็มีเอฟเฟกต์ไปกับปอดแล้วเลือดไม่ไปเลี้ยงเนี่ยก็คือตอนนี้ไตและส่วนอื่นก็โดนเอฟเฟกต์ไปด้วยจริงๆแล้วที่อยากจะรณรงค์เนี่ย จากใจจริงคือไม่ได้ว่าจะแค่อยากให้ทุกคนมาบริจาคเลือดแต่อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ย ใช้เวลา ที่มีอยู่ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีๆมากกว่า เพราะว่า จากที่ได้ประสบพบมาณตอนนี้ ปกติพื้นเดิมก็เป็นคนที่ก็รักคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีเวลาให้พอสมควร แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกว่า เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เป็นความรู้สึกที่อยากจะถ่ายทอดว่า อย่ารอให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราเสียใจอะไรที่เป็นความดี อยากให้ทุกคนได้ทำว่าจะเป็นความดีต่อสังคมความดีกับคุณพ่อคุณแม่ หรือความดีในส่วนอื่นที่ใครจะพอจะทำได้เนี่ยอยากให้อย่าปล่อยเวลาให้สูญไปอยากให้ได้ทำ ค่ะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าชีวิตเราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นในวันใดวันหนึ่งมันสามารถเกิดได้ตลอดเวลาค่ะ ท้ายสุดเนี้ย ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่มีเจตนารมณ์มีความตั้งใจที่ดีที่อยากจะช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุการณ์และต้องการความช่วยเหลือค่ะ ขอหวังว่าขอมอบบุญกุศลเนี้ยกลับไปสู่ทุกท่านให้ทุกท่านเนี่ยมีชีวิตที่ เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นและเป็นสุขนะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ให้เธอแชร์ความช้ำในหัวใจมาให้ฉัน แบ่งมันมาจนเธอนั้นสบายใจ และจะแชร์ความรักไปให้เธอเก็บไว้ ใส่มันลงแทนที่ในหัวใจ ที่เธอปวดร้าว